ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 กันยายน วันนี้จัด ลงพ่อแม่พันธุ์รอบสอง 15 กะละมัง วันนี้ได้อาหาร เอามันเศษ มันสำปะหลังเศษ อาข้าวเผือก มันเทศผสมผสาน นะครับ เปลือกข้าวโพด เปลือกมัน 5 นาที เศษกล้วย จากแม่ค้า เริ่มมาลอง sample ดู กล้วยเละๆจากแม่ค้า มาล้างน้ำสะอาด ผสม อาหารเม็ด 2 ขีดครึ่ง แล้วก็จะเติมน้ำ จากมัน แล้วก็จะผสมมันสำปะหลังที่เราแช่น้ำไว้สัก ครึ่งชาม ครึ่งถ้วยก็พอ ไอ้ยาเนี่ย เติมมะพร้าว2 กรัม 3 กรัมมือ โอเคต่อไปก็จะ เอามันสำปะหลังแช่น้ำมาใส่นะครับ สัก1 ชาม ครับ จากใส่ มะพร้าวสับแช่น้ำแล้วก็ ใส่มันสำปะหลัง ถ้วยพูนๆ อย่างนี้ ถ้วย2 ถ้วย นะครับเรียบร้อยแล้ว เนี่ยถ้วยเดียวนะ ถ้วยครึ่งก็ได้นะ เรียบร้อยนะใส่มันเรียบร้อยแล้ว สมมันสักหน่อย น้ำจ๋า มันชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ช่างมันนะครับ <laughs> 7 วันนี้มันเปื่อย เปื่อย ก็ด้วงอายุ 6-7 วันมันก็ได้กินพอดีนะ อาศัยมีลำมีข้าวปลาย ช่วงแรก เน้นกากมะพร้าวเยอะๆนะครับ มะพร้าวสับใส่เยอะๆ ตอนโคโลเคเลก็ได้ไม่เป็นไร เรียบร้อย มี10กระบังอีก2นี่6ก็เอาพ่อแม่พันธุ์ปล่อยลงได้แล้วครับนะ ปล่อยลงได้ <laughs> เนี่ย เอามะพร้าว สับมาวาง แล้วก็ เอา ไม่ต้องพูดมากทำไปเลย วางเรียบร้อย ก็ปัด ฟองน้ำถูขอบทำความสะอาด นะครับ อีก 3-4 วันจอบเปิดดู เรียบร้อยครับ อ้าวยังไม่เรียบร้อยครับยังไม่เรียบร้อย ต้องเอา มะพร้าวสับชิ้นเล็กๆมาวางโรยสักหน่อย ที่ผมเห็นก็คือพ่อด้วงแม่ด้วง เวลามันนอนหงายท้องนะมันจะพลิกคว่ำไม่ได้ มันนอนหงายสัก คืนสองคืนมันก็จะตาย <laughs> นี่ ยิ่งหน้าร้อนนี่จำเป็นจะต้องมะพร้าวสับ โรยๆบางๆพอให้ตัวด้วงมันพลิกได้นะครับ โอเค เตรียมก่อน มะพร้าวสับ โรยหน้าแล้วนะครับ มะพร้าวสับโรยหน้าแล้ว มีกล้วยก็ใส่กล้วย มีขนุนก็ใส่ขนุน มีมะม่วงสุกสับปะรดสับปะนัด ใส่ได้หมด ให้มันกินเล่น นี่แหละ ผ่าครึ่งครับกล้วยผ่าครึ่งกล้วยมีน้อย คนกินหมด ขั้นตอน ต่อไปก็จะ จับพ่อแม่ด้วง ไปใส่กะละมังต่อไป เป็นอย่างนี้แหละครับ สังเกตไหม นี่คือหนอนแมงหวี่นะครับเนี่ย มันจะเกิดตามธรรมชาติของมันซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อด้วงนะ ไม่เป็นไร โอ้ผ้าเช็ดออกฟองน้ำเช็ดออกก็ ใช้ได้ครับ กะละมัง ฟักไข่15กะละมัง เริ่มฟักไข่31สิงหาวันนี้วันที่14กันยา ก็14-15 วัน ก็ได้เวลา ลงกะละมัง ใหม่ต่อไปนะครับสัก3รอบ ที่แล้วผมเคยลงฝัก4รอบ พ่อแม่พันธุ์ลง4รอบ4กะละมัง ก็มีตายบ้างนิดหน่อยก็ธรรมดา ก็ คงจะ เป็น เสร็จพิธี นะการจับมันก็ต้อง จอบดูมัน เสียงดัง เสียงตัวหนอน14วันตัวใหญ่เกือบเท่านิ้วก้อยแล้วครับ เกือบนิ้วก้อยละ ดูมัน คนใหม่ที่จะเลี้ยงนะ เห็นดำๆเปื้อนๆเนี่ย เห็นสีดำๆคล้ำๆมีกลิ่นฉุนๆกลิ่นหอมหวน อาจจะ ไม่กล้าเลี้ยง คุณต้องทำความใจธรรมชาติของมัน อาหารหมักมันก็ต้องมีกลิ่นธรรมดา ที่เรา โอเคต่อไปก็จะเก็บ ย้ายกะละมัง ย้ายคอนโดมิเนียมสักหน่อย อ้าว ด้วงมดไปแล้ว เดี๋ยวนี้ใส่4คู่5คู่นะครับใส่5คู่ มดลงไปแล้วไม่เห็นเลยว้า ปิดฝาก็เก็บเข้า ระบบจัดแถว เรียง1 2 3เรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้ก็คือรอยมันแตก แตกเพราะอะไรเพราะเราใช้สว่าน 4 ชั้นวางเรียงกัน กระแทกแรง ก็เลยแตกนี่ต้องระวังนะครับท่านที่จะเจาะ อย่าทุ่มน้ำหนักอย่าดัน แตกเลย แค่นี้ ก็คงจะ วันนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับ